สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้องวัดมุมนะคะ ของกล้องวัดมุมดิจิตอลนี่ค่ะ ยี่ห้อ Precision ค่ะ รุ่น ดี อี สอง แอล ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานกล้องวัดมุมดิจิตอลนะคะ ยี่ห้อ Precision นะคะ รุ่น ดี อี สอง แอล นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราตั้งลูกน้ำฟองกลม ลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเปิดหน้าจอนะคะ โดยการกดไปที่ปุ่มสีเขียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วก็เลนกระดกนะคะ เพื่อทำการ เซตค่านะคะ จากนั้นให้เปิดไฟหน้าจอค่ะ กดไปที่ปุ่ม เอส เอฟ ที ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมนะคะ ให้เราทำการ เซตศูนย์นะคะ โดยการกดไปที่ปุ่มศูนย์เซตค่ะ กดสองครั้งนะคะ เมื่อเราทำการเซตศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา ปลดล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็หมุนตัวกล้องนะคะ ไปตามองศาที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราได้มุมองศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มโฮตรงนี้นะคะ กดไปสองครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการล็อกค่าองศาที่เราต้องการนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ